สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอประกอบการสอนภาษาญี่ปุ่น ฉบับภาษาญี่ปุ่น เข้าใจง่าย สไตล์เอกกี้
แทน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 
私は大日工業大学から I am from Trinity Institute of Technology. 母と父に愛してるよ。 I love you, my mom and daddy. 夢がある I have a dream. バンコク I am happy. บ๊ายบายさよなら。
ขอจบคลิปวิดีโอประกอบการสอนวิชาภาษาญี่ปุ่น